เปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi สิบ Ultra สมาร์ทโฟนเรือธงมาพร้อมจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องซูมไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท เปิดตัวแล้ว Xiaomi Mi สิบ Ultra สมาร์ทโฟนเรือธงมาพร้อมจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องซูมไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ทาง Xiaomi ได้จัดงานอีเวนต์ฉลองครบรอบ สิบ ปี การก่อตั้งที่ประเทศจีน พร้อมกันนี้ครับยังได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นพิเศษ นั่นก็คือรุ่น Xiaomi Mi สิบ Ultra ที่มีสเปคแบบจัดเต็มกว่าเดิมด้วยครับ ในราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi สิบ Ultra คือสมาร์ทโฟนที่มีเทคโนโลยีขั้นสุดของทาง Xiaomi กันเลยทีเดียวครับ จะมีสเปคเหนือชั้นแค่ไหนครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสี่ คูณ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง คูณ เก้าจุดห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบสอง กรัม หน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Full เอช ดี Plus อัตราส่วนการแสดงผล สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus พร้อมค่า refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ อัตรา Touch Sampling สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ความเร็ว สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Adreno หกห้าศูนย์ แรมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีให้เลือก แปด กิก สิบสอง กิก และ สิบหก กิกครับ ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง ให้กล้องหลัง สี่ ตัว เอ ไอ Quad Camera ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปดห้า มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Super Telephoto ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สี่จุดหนึ่ง รองรับ Optical Zoom สิบ เท่า และ Digital Zoom หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าไปเลยครับ กล้อง Portrait ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปดห้า รองรับ Optical Zoom สอง เท่าครับ และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสาม พร้อมระบบกันสั่น อี ไอ เอส ด้วยครับ มีระบบระบายความร้อนด้วย Liquid Cool สองจุดศูนย์ มีลำโพงสเตอริโอ ระบบเสียง Hi-Res มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอครับ รองรับเครือข่าย ห้าจี ทั้ง เอส เอ และ เอ็น เอส เอ รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ด รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก Wi-Fi ห้า Wi-Fi สี่ และมีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีให้ทั้งหมด สาม สีคือ Obsidian Black Mercury Silver และ Transparent Edition ครับ ให้แบตเตอรี่คู่ความจุรวม สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวแบบมีสาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จไวแบบไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ชาร์จย้อนกลับไร้สายได้ สิบ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Xiaomi Mi สิบ Ultra มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ ส สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับ และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทครับ และจะเปิดให้สั่งจองผ่านทางเว็บไซต์มี่ประเทศจีนด้วยครับ แต่ในตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi ประเทศไทยจะนำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาวางจำหน่ายที่บ้านเราเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ